ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสต์ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ลองอ่านดูได้เลยนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม 500 แชร์ไปเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ 500 แชร์นะคะ เพิ่งอยู่ที่ 3 บาทกว่าเองนะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 6 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งเมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย สามารถบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถที่คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเรานะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจากแอปอั่งเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นชิวเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะเราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet เนาะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็เป็นยอดรวมทั้งหมดเนาะแล้วกดเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะค่ะออเดอร์ของเรานะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป พบปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดแชร์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์นี้นะคะ ยอดแชร์อยู่ที่ 52 ครั้งนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากมีเมื่อกี้มีแค่ 52 ครั้งเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 1,000 แชร์กันเลยนะคะ ก็ถือว่าดำเนินการไวมากๆเลยเนาะ เมื่อกี้เราสั่งซื้อไปยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะคะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วเนาะ แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะคะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ 500 แชร์นะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 1,000 เลยเนาะ ก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะ แต่แถมมาเยอะมากเลยเนาะ ก็เป็นอีกเท่านึงเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ